ครับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวการใช้งานไขควงกระแทกไร้สายแบรนด์ DC นะครับชื่อเต็มก็จะเป็น Dongcheng นะครับเป็นศัพท์จีนนะครับครับ3รุ่นที่เขาผลิตให้นะครับก็จะเป็น DCA แล้วก็ DCK นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของบริษัท DC ผลิตให้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ สั้นกระทัดรัดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมี LED 3 ดวงด้านหน้านะครับสวิตช์กดก็จะมีสีแดงนะครับ ก็รายละเอียดตามคลิปเลยนะครับ เรามาต่อด้วยสเปคของตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่อง ก็ความเร็วรอบของเครื่องสูงสุดจะอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราการกระแทกอยู่ที่ 4,300 รอบต่อนาที แล้วก็ แรงบิดก็จะอยู่ที่ 208 นิวตันนะครับ ระบบหัวล็อกนะครับจะเป็นชักเข้าชักออกนะครับ คือไม่เหมือนกับ DeWalt ที่สามารถสวมเร็ว คือสามารถสวมดอกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องดึงหัวออกก่อนนะครับในคลิปจะเห็นได้ว่าเครื่องจะสกปรกนะครับ แล้วก็มีรอยขีดข่วน เยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านงานมาเยอะพอสมควรนะครับ เรื่องถลอกแล้วก็สกปรกนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดเครื่องด้วยนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเครื่อง ในส่วนของโหมดนะครับ จะมีด้วยกัน4โหมดนะครับ มีโหมดปรับความเร็วรอบตั้งแต่ 1 2 3 ตามลำดับ แล้วก็โหมดที่ 4 ก็จะเป็นการโหมดขันสกรูนะครับ ซึ่งโหมดที่ 4 นี้จะเหมาะกับงานไม้โดยเฉพาะนะครับ ครับ ก็เรามาดูแบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับ ผมซื้อมาพร้อมแบตนะครับ เป็นแบต2ก้อน 4 ก้อนละ 4 แอมป์นะครับ ก็ แบตตัวนี้ก็จะเป็น มีสถานะแบตอยู่ด้วยนะครับ ในคลิปก็ผ่านการใช้งานได้แล้วนะครับ แบตเตอรี่อาจจะลดลงบ้าง ก็เซลล์แบตของตัวนี้ก็จะเป็นเซลล์ของ EVE นะครับ เป็นเซลล์เดียวกันกับของ DeWalt ใช้นะครับ ก็คือเรื่องประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับ พอๆกับ DeWalt เลยนะครับ ผม เคยใช้ DeWalt มาก็ความทน เทียบได้กับ DeWalt เลยนะครับ ทนมากนะครับแบตเตอรี่ ขนาดผมใช้กับไขควงกระแทก ยังรู้สึกว่าทนมากนะครับ ผมใช้กับ สว่านกระแทกไร้สายก็ยังทนนะครับ แค่แบต 4 แอมป์นะครับ ยังใช้ได้ทั้งวัน ก้อนเดียวไม่หมดนะครับ ใช้เจาะเป็นร้อยรูนะครับ กับ สว่านไร้สายนะครับ ก็ตามคลิปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแบตที่ผมซื้อมาจะเป็น แบตตัวบางนะครับ อีกก้อนหนึ่งเป็นแบต2 แอมป์นะครับ เป็นแบตที่ผมสั่งจากจีนนะครับ ก็จะเป็นอักษรโลโก้เป็นภาษาจีนนะครับ ครับเรามาลองเปรียบเทียบกับ ตัวเก่าของ Makita นะครับ DTD 110 นะครับ เป็นรุ่นเก่ามอเตอร์แบบ ใช้แปรงถ่านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักนะครับเกือบเกือบเท่ากันเลยนะครับ ตัวเครื่องเปล่านะครับ จะมีน้ำหนักเกือบเกือบเท่ากัน เพราะว่า Makita มันจะหนักตรงที่ว่าเป็นมอเตอร์แบบเก่า ในส่วนของตัว DC ก็จะเป็น มอเตอร์แบบใหม่นะครับทำให้เบาตัวเครื่องดูเล็กดูสั้นแล้วก็เบามากนะครับ เมื่อ สวมแบตแล้วนะครับ ตัว DC จะมีน้ำหนักมากกว่า Makita นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าของ Makita เป็นแบต 12 โวลต์ เป็นแบตก้อนเล็กนะครับ แต่ของ DC จะเป็นแบตก้อนใหญ่นะครับ แต่เมื่อใช้งานแล้วก็คือมันไม่ได้หนักนะครับ นอกจากว่าเราจะใส่แบต 4 แอมป์นะครับ จะรู้สึกว่าหนักนะครับ ผมก็เลยซื้อแบต 2 แอมป์มาใช้นะครับ เพื่อความเบาแล้วก็ใช้งานได้ คล่องตัวนะครับ เรามาฟังเสียงของตัวเครื่องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงมานะครับ ครับในส่วนของโหมดที่ 4 นี้เครื่องจะค่อยๆเร่งความเร็วไปจนสุดนะครับ แล้วก็จะเร่งไปจนเต็มกำลัง ของตัวเครื่องเลยนะครับ เรามาดูการส่ายของดอกนะครับว่า ดอกจะส่ายประมาณไหนนะครับ ลองดูนะครับ ของ Makita จะมีการโยกของดอกมากกว่าของ DC นะครับ เนื่องจากว่า Makita ก็ใช้งานมานานพอสมควรนะครับ อาจจะเสื่อมสภาพไปแล้ว แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับ เรามาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จ 2 แอมป์นะครับ เราสามารถซื้อแบบ 4 แอมป์ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับที่มากับ กล่องนะครับที่ผมซื้อมาเขาจะให้แบต 4 แอมป์มา แต่ให้แท่นชาร์จมาแค่ 2 แอมป์นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อแยกได้ต่างหากนะครับ มี หลากหลายให้เราเลือกนะครับ เรามาดูการทำงานของสวิตช์นะครับ ว่าจะทำงานได้นิ่มมากแค่ไหนนะครับ คือตัวนี้จะทำได้ดีมากนะครับ ในการกด เครื่องจะ หมุนช้ามาก แล้วก็การกดจะนิ่มมากนะครับ เท่าที่ผมลองเทียบกับ DeWalt DCF 850 นะครับ ยังรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ในส่วนของสวิตช์กด ทีนี้เรามาทดสอบการขันสกรูกันบ้างนะครับ มาดูโหมดที่ 1 ก่อนนะครับ เป็นการขันสกรู ปลายสว่านนะครับบนเหล็กบาง 1.2 มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่1นะครับ เรามาดูโหมดที่2กันต่อนะครับ คือโหมดที่2จะมีความเร็วรอบที่สูงมากนะครับ เลยขันได้ เข้า เร็วกว่ามาดูโหมดที่3กันต่อนะครับ โหมดที่3จะเป็นความเร็วสูงสุดของตัวเครื่องนะครับ ถ้าสังเกตดูจะมีการหมุนฟรีนะครับเนื่องจากว่า เกลียวเสียแล้วนะครับรอบที่จัดเกินแล้วก็แรงบิดของตัวเครื่องที่มากขึ้นด้วยครับ โหมดที่4โหมดนี้เหมาะกับการขันสกรูสำหรับงานไม้นะครับแต่ผมจะลองบนเหล็กนะครับจริงๆแล้ว ไม่เหมาะสำหรับงานเหล็กนะครับเดี๋ยวจะลองดูครับ โหมดนี้ไม่ได้แตกต่างจากโหมดที่3นะครับเพียงแต่ว่า โหมดนี้จะเริ่มที่รอบต่ำแล้วค่อยๆเพิ่มรอบให้สูงขึ้นจนสุดกำลังของตัวเครื่องครับ เรามาดูการขันสกรูบนเหล็กหนา3 มิลบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ที่ขันอยู่ก็จะเป็นรอบต่ำสุดของตัวเครื่องนะครับระดับที่1นะครับ ทีนี้เรามาดูระดับที่2กันต่อนะครับว่าจะขันได้เร็วประมาณไหนครับ ต่อด้วยระดับ3ครับ ครับระดับที่4ก็จะต่างจากระดับ3เพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับตอน ขันสุดก็เท่ากันนะครับ เรามาดูการขันสกรูหัวบล็อกกันต่อนะครับ ครับตัวนี้ก็จะอยู่ในระดับที่2นะครับผมจะลองขันด้วยระดับที่2นะครับเพราะว่าระดับแรก ไม่น่าจะเข้านะครับเพราะว่าเป็นสกรูตัวใหญ่ ที่ผมกดเป็นครั้งๆผมกลัวว่าน็อตจะขาดนะครับเพราะว่าเวลากดเร็วเกินหากไม่ทันปล่อยมือน็อตจะขาด เพราะว่าตัวนี้ไม่มีระบบหยุดอัตโนมัตินะครับเหมือนของ DeWalt แล้วก็รุ่นอื่นๆที่เขาให้มานะครับตัวนี้จะไม่มีนะครับอาศัยการ ปล่อยมือนะครับตามจังหวะ เรามาดูระดับที่3กันต่อนะครับ ระดับที่3อาจจะเข้ายากกว่าระดับที่2นะครับเนื่องจากว่าความเร็วรอบที่มันสูงจัดนะครับ สูงเกินมันก็ไม่ดีนะครับสำหรับการขันสกรูนะครับ ทำให้ สกรูไม่ค่อยจะกินเนื้อเหล็กนะครับ ลองดูนะครับจะเข้าช้ากว่าระดับที่2นะครับนิดนึง เรามาทดสอบขันเมทัลชีตดูนะครับในคลิปจะเป็นเมทัลชีตบาง 0.30 นะครับ ส่วนเหล็ก ก็จะเป็นเหล็กบาง 1.2 มิลนะครับ ที่เห็นในคลิปก็คือผมจะถอดหัวสกรูออกไม่ได้นะครับเพราะจากว่าสกรูมันเป็นหัวสีแล้วก็มันแน่นกับมันติดกับตัวบล็อกนะครับมันแน่นก็เลยดึงไม่ออกนะครับ แต่รู้สึกว่า ดึงไม่ค่อยออกนะ แต่การขันข้าวนะครับจะขันข้าวเร็วมากนะครับปกตินะครับ ลองดูกันต่อครับ จากคลิปที่เห็นนะครับ คือผมพยายามดึงสว่านออกนะครับเพราะว่ามันดึงไม่ออกนะครับมันติดเสียนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขันในระดับที่3นะครับเรามาดูนะครับ การขันในระดับที่3มันจะมีความแรง สูงสุดของตัวเครื่องนะครับอาจจะทำให้แผ่นเมทัลชีต ยุบได้นะครับลองดูนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับมีการบุบของเมทัลชีต จริงๆแล้วการขันสกรูเมทัลชีตควรจะกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยนะครับมันจะดีกว่าการกดรวดเดียวนะครับ กรณีที่เราใช้เครื่องที่มี ความแรงมากๆนะครับควรจะกดปล่อยครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบการยึดแผ่นเชอร่ากับโครงเหล็กนะครับ ลองดูนะครับ คือผมจะตั้งเป็นโหมดที่2เลยนะครับเนื่องจากว่าโหมดแรก ไม่เหมาะกับการใช้งานนะครับ คือ นอกจากช้าแล้วมันยังไม่เข้าด้วยนะครับความแรงมันไม่พอ ส่วนมากแล้วโหมดช้าก็จะเหมาะกับการขันสกรูตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับต้องการความละเอียดในการขันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขันไม้นะครับ ไม้ในคลิปจะเป็นไม้เนื้อแข็ง ซึ่งจะแข็งมากเลยนะครับ คือเป็นไม้เสานะครับ เสาไม้เก่าที่แข็งมากนะครับ เราจะเริ่มจากโหมดที่ 1 ก่อนนะครับ ลองด้วยสกรูประมาณ 3 นิ้วครับ
Nak pergi bukit. Bukit macam kok.
ต่อไปเราจะกดตามด้วยโหมด ความแรงระดับที่ 2 เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกรู 4 นิ้วนะครับ ทีนี้เราจะลองในโหมดความแรงระดับที่ 3 กันต่อนะครับ ต่อด้วยโหมดสุดท้ายนะครับ ความแรงก็จะเท่ากับระดับที่ 3 นะครับ มันจะต่างเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าสังเกตในโหมดนี้คือจุดเริ่มต้นมันจะช้าแล้วก็ค่อยๆเร่งเครื่องจนเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาลองขันออกดูนะครับว่า จะขันออกได้ไหมครับ เนื่องจากว่า สกรูถูกขันไว้ในไม้ที่แข็งนะครับ ปกติแล้วจะขาดนะครับ ลองดูครับ โหมดแรกนะครับ แค่ทดสอบนะครับ ตามคาดนะครับ สกรูขาดเลยนะครับ สรุปขาดหมดนะครับทั้ง 3 ตัวนะครับ ขันไม่ออกนะครับ ขาด เนื่องจากว่าไม้แข็งนะครับ แล้วก็กำลังของเครื่องมากด้วย ใส่หัวแปลงบล็อกเป็นยังไงครับ ผมลองขันสกรูเบอร์ 38 สกรูแน่นขาดนะครับ เลยมาซื้อตัวใหม่เป็นของ DeWalt นะครับ ขันได้จนออกนะครับเบอร์ 38 คือขันแรงมากนะครับ 208 นิวตันก็คือแรงจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเท่านี้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ